ไม่เคยมาเลยงงมีตลาดเช้าตรงนี้
Get ready with me กันนะจ๊ะ
โอ้โหรถ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วรถสีขาว
ก็คือกลัว
เอ้ยเฮ้ยได้แล้วเอ้ยเอ้ย
เฮ็ดจังไดละเนาะบาทที่นี่ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เช้ามากทุกคนตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:56 จะ6 โมงเช้านะคะ อุ้ยเสียงนกดังอ่ะ วันนี้ก็คือเดี๋ยวเมย์จะพาทุกคนมาอยู่ทุกวันเอ้ยไม่ใช่ทั้งวัน เมย์จะพาทุกคนมาอยู่ด้วยกันทั้งวันเลยนะคะตั้งแต่ตี 5ถึงตอนไหนไม่รู้อะเดี๋ยวถึงตอนไหนแล้วเดี๋ยวว่ากันก็เป็นวันที่จะตื่นเช้ากว่าปกตินะคะก็เป็นแบบว่า productive day นะทุกคนคือแบบว่าวันนี้จะเต็มไปด้วยอะไรหลายๆอย่างที่แบบว่า นั่นแหละไม่ตื่นเช้าเริ่มต้นวันนะคะอันนี้เพิ่งตื่นยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะเดี๋ยวไปตลาดกันจ้าเพราะว่าเช้ามากแล้วก็ไม่เคยไปตลาดแถวบ้านเลยอะทุกคนเอาปั่นจักรยานไปงงมากตื่นเช้ากันหมดเลยตอนนี้เบลอกันหมด
หนูไปตอบไม่ถูกเบอร์จริงไกลไหม
ตอนนี้ขี่จักรยานไปอาจจะ
15 นาทีแล้วโอเค
ไม่ได้หรอก นกที่นี่เยอะมากทุกคนตื่นมาถ้าตื่นเช้าได้ยินเสียงนกแบบตลอดตลอดเลยครับอุ้ยมีคนปั่นจักรยานด้วย อุ้ยมีคนลงมาเดินด้วยตอนเช้าหมู่บ้านคึกคืนมากมีความคึกคืนนะครับ แต่ต้นไม้เยอะจริงในหมู่บ้านคือแบบต้นไม้เยอะมากขับกินลมชมวิวกันไปก่อนนะทุกคน โอ้ยลูกละนาด ถึงตลาดแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาซื้ออะไรไปกินเป็นอาหารเช้านะแล้วก็เผื่อได้ทำอะไรด้วยนะคะไปฮะไม่เคยมาเลยงงมีตลาดเช้าตรงนี้
ถามจริงไม่เคยมาเลย
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นตลาดเย็นเคยมาตลาดเย็นแต่ไม่รู้ว่าตอนเช้าก็มีแต่ตลาดนะเนาะก็ต้องมีเช้ากับเย็นปะเป็นอาจจะเป็นเรื่องปกติตื่นเต้นเอง อันนี้ไก่เหรอะคะข้าวเหนียวถุงนึงครับ คุยอยู่นะตลาดเช้าที่นี่
ไม่หรือเรามาเช้าเกิน
ไม่เช้า 6:30แล้วเดี๋ยวต้องเตรียมไปโรงเรียนแล้ว คอนเทนต์งงไงไปหากลับบ้านกันจ้า ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำไข่กระทะเพิ่มอีกนิดหน่อยเพราะว่าเพิ่มโปรตีนตอนเช้าต้องใช้พลังงานเยอะ
เอาไปเลยนะคนละ5 ฟอง
เหลือ3 ฟอง
อะไรอะ มุด ชื่ออะไรอยู่
กระเด็นไม่ใช่ไข่กระทะ โอ้ยทำไมมันกระเด็นอ่ะ
ถามแปลกๆไหม
โอ้ โอ้ยตื่นเลย
อ๋อเมื่อกี้ที่ออกไปยังไม่ตื่นนะ
เฮ้ยน่ากินอยู่นะ
อันนึง
อ้าวไข่แดงหล่นลงไปข้างหลังแล้ว
เหมือนตอนจะไปโรงเรียนเลยอะแบบนี้เลยข้าวเหนียวเลย
พี่ว่าไหมถ้าเราแก่ตัวเรามีแนวโน้มจะตื่นเช้ามากขึ้น
จริงเหรอไม่เอาแก่แล้วหรือเปล่า
ถามหน่อยว่าทุกวันนี้ตื่นกี่โมงถ้าไม่ได้เป็นวันนี้
ทำไมอะ ทุกคนก็คือทุกคนนี้จะบอกว่าเมย์เริ่มต้นวันอะที่ประมาณบ่าย 2มีวันนึงอยู่ทำกับข้าวข้าวเช้าที่บ้านออกจากบ้านตอนบ่าย 4 โมงเย็นงงออกไปข้างนอกคือต้องเตรียมหากินข้าวเย็นแหละแต่ว่าก็ไปงงๆก็เลยนี่แหละครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลยอะขอถามหน่อยดิว่าทำไมถึงอายุเยอะแล้วถึงตื่นเช้าเพราะว่าเรานอนไม่หลับใช่ไหม
ไม่รู้ว่าน้องสังเกตจากคนรอบตัวอะไรเงี้ย
คุณพ่อก็เหมือนกัน
แล้วค่อยมางีบระหว่างวันอะไรเงี้ยป่ะ
เขาชอบบอกว่าเขานอนไม่หลับแต่ว่าตอนอยู่ข้างๆคือเขากลนตลอดเลยอะก็เลย
แฉเหรอ
ได้เป็นประโยคคำถามต่อเลยว่าเมื่อคืนพ่อนอนไม่หลับแล้วเนี่ยเนื้อถามว่าเอาแต่พ่อกลเลยนะพ่อไม่หลับเสร็จเนี่ยเดี๋ยวก็เตรียมตัวแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำงานด้วยกันเดี๋ยวนี้อยู่ทำงานด้วยกันเลยทั้งวันคิดอยู่ว่างานอะไรมีแต่มีให้ทำแน่นอน ไปกันค่ะ มานะคะทุกคนอาบน้ำอาบท่าเดี๋ยวเรามา get ready with me กันนะจ๊ะเหมือนไม่ได้ vlog กันนานมากแล้วอะเหมือนว่าจริงๆแล้วอะเมย์ก็คืออยากถ่ายประมาณอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆอยู่นะแต่ก็กลัวมันแบบไม่มีอะไรเกินไปอะเหมือนปกติก็จะตื่นมาหลังสายๆบ่ายๆแล้วก็เลยกิจกรรมน้อยแต่จริงๆก็เยอะอยู่นะคือแต่ก่อนอะทำไมถ่าย vlog บ่อยไม่แน่ใจอะทำไมคืออ๋อก็คือรู้สึกว่าถ่ายบ่อยแล้วไงรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะดูเยอะจนเบื่อแล้วหรือเปล่าอุ้ยคลิปยังไม่ซึม ไม่ได้เปิดพัดลมมาทาคอแทน คือเหมือนว่า <coughs> เดี๋ยวนี้เมย์ชอบใช้พวกน้ำตบอะไรเงี้ยพวกน้ำก็จะลงบางๆช่วงเช้าอะไรเงี้ยเพราะว่ามันกำลังเข้าสู่ช่วงฤดูร้อนแล้วมันก็เลยแบบว่าฤดูร้อนแล้วก็ผิวเป็นยังไงนะผิวมันจะมันขึ้นโทษทีนะทุกคนแบบตื่นเช้าอันนี้เบอร์จริงแบบว่าเบอร์นิดนึงต่อไปนะครับเราจะ
ผิวมันก็จะ เออ
แป้งดีกว่าแป้งฝุ่นบางๆก็พอโอ้โห ไม่บางเลย ตื่นเช้าก็ดีนะไม่ต้องรีบหมายความว่าปกติตื่นสายแล้วต้องรีบแต่งหน้าแต่งตัวเพื่อออกไปทำอย่างอื่นแต่มันไม่มีเวลาทำอย่างอื่นหลับตาแล้วเหมือนอยากหลับเลยอะ เฮ้ยใช่ไหม ถามใคร แต่เขียนคิ้วดีกว่าทุกคนบนชีวิตจริงก็คือเมย์เปิดลิ้นชักมาอย่างนี้ใช่ปะแล้วเมย์ก็เอาตัวเองอะเอี้ยวเข้าไปจุ่มแต่ซึ่งณวันนี้ทุกคนอยู่ด้วยก็จะโชว์ว่าใช้ Brow It by น้องฉัดนะคะอันเดิมแหละทั้งหมดเลยทุกคนเมย์ใช้ทุกอย่างแทบจะเดิมๆคิ้วเดี๋ยวนี้ก็เขียนแบบไม่ค่อยเป๊ะเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเมย์ใช้แปรงที่มันใหญ่ๆขึ้นมาหน่อยอะแล้วก็เพื่อลดเวลาในการเขียนทุกคนทำไมเนอะหลังจากน้องหาเหตุผลว่าเรายิ่งอายุเยอะขึ้นเรายิ่งนอนน้อยลงอะควรหาเหตุผลว่าทำไมโตขึ้นเราถึงแต่งหน้าน้อยลงด้วยนะ
ไม่แต่หนึ่งสิ่งที่หาไม่ได้จริงๆเออ
สีปากสีแก้มคิ้ว เยอะแล้วอะ
เอ๊ะ ทำอย่างแล้ว
ขาดไม่ได้คือเยอะจริง แก้มอันนี้ใช้ Chanel นะทุกคนนี่สีแบบเงาเงาไปในตัวเพื่อว่าจะได้ไม่ต้องใช้ไฮไลท์แต่ก็ใช้อยู่ดีในบางวันงงๆนิดนึงอย่างแบบแต่ก้อนที่ใช้ตลอดอะก็คือ Jill Stuart อันนั้นก็ใช้แบบยาวๆเลย อันนั้นจะออกสีชมพูกว่าอันนี้จะออกสีติ่งส้มๆแดงๆอะไรเงี้ย healthy กว่า feel like กินน้ำมะเขือเทศกว่านี่ฉันก็เลยแปรผันไปนิดนึงพอแซงๆทาตาอีกแค่นิดเดียวจบเลย
ไอ้บอกไม่ค่อยแต่งหน้าไง
นิดนึงขอนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนี่ไหม Jill Stewart สีทั่วๆเลยสีชมพูแล้วมันตาลอ่อนๆ beige beige ทำไมชื่อสีเยอะจังทาเหมือนไม่ได้ทาทุกคนถ้าทาไปงั้น แล้วก็เดินปัดขนตานิดนึงอ้าวขอโทษที ใช้มาจอริกานะจ๊ะ บางๆเบาๆ ก็อุ๊ยเลอะเลย บางมากไม่รู้ว่าปัดทำไม ลิปจริงๆอ่ะใช้เยอะมากแต่ว่าแบบช่วงเนี้ยที่ใช้แล้วมันโอเคจริงๆอ่ะก็คือ Chanel Rouge Coco Bloom ลิปออกใหม่ของ Chanel นี่แหละ แล้วก็เป็น all in one เลย สีคือแบบทุกคนคือดีมากเนื้อดีมาก อันนี้ที่เมย์ใช้นะคะคือ 118 นะคะ Radiant อันนี้จะมีความเหมือนแบบ Rosewood อ่ะเป็นสีชมพูทาง่ายๆอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูเลยทุกคนคือสีดีมาก จริงๆ ก็จะจบที่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าเมย์เป็นคนเหมือนแบบชอบทาเขาเรียกว่าอะไรผสมสีลายสี ก็จะมีอีกสีหนึ่งที่ชอบนะคะ คือสี 110 นะคะ สี Chance นี่โชว์ รับบทโชว์ อันนี้เป็นสีแบบ nude nude ผสมไปนิดนึงคือสีอ่ะ อันนี้เป็นสี base รุ่นเนี้ยทุกคนเนื้อลิปมีความเบาสบายมาก แล้วมันก็มีความชุ่มฉ่ำเนาะให้ดู ว่าทาแล้วปากมันไม่แห้งอ่ะ ไปลองเนื้อไปลองสีได้เพราะว่าเขามีสีให้เลือกเยอะจริง อยากเติมไฮไลท์นิดนึงอ่ะ คือไฮไลท์อะไรก็ได้นะที่เป็นแบบสีเนี้ย ทองทองวิงวิงอะไรอย่างเงี้ย มาทาแค่ตรงนี้ เคล็ดลับใต้ตาตุ่น มีวันนึงนอนนอนร้องไห้แล้วแบบตามันบวมใช่ปะมันคือสรุปคือตาบวมตรงนี้มันเต่งออกมา พอมันเต่งออกมาแล้วมันก็สะท้อนแสงเป็นสีขาวๆแล้วน้องที่ร้านทักว่า อุ้ยทำไมวันนี้พี่เมย์น่ารักจัง คิดดูดิร้อยวันพันปีน้องที่ร้านเคยชมที่ไหนล่ะ ช่วงนั้นช่วงนึงก็เลยแบบโอเค พอตามันยุบแล้วก็เลยเอาไฮไลท์มาแต้มข้างล่างเอาเอง
อ๋อนึกว่าร้องไห้ทุกวัน
บ้าปะเนี่ย มัน
เฮ้ยสวยนะลุคนี้พี่ดูแบบน้อยแต่มาก
เต่งๆเนอะ ใช่ น้อยแต่ใช้เวลามาก <laughs> เอาสิวแล้วนี่ เออแล้วมีสิวแล้วดีใจงงปะทุกวันเนี้ย เออรู้สึกว่าแบบอุ้ยเรายังมีแบบฮอร์โมนวัยเด็กอยู่
อยู่นะ
งง นี่นะคะ ก็จะได้เป็นลุคประมาณนี้ อย่างที่บอกว่าของเมย์อะหลักๆอะก็คือจะมีแค่คิ้วแก้มแล้วก็ปาก แค่นี้เมย์ออกจากบ้านได้เลยสบายใจมากแล้วก็happy มาก ไปดีกว่า อุ้ยฝากเอานี้เก็บในกระเป๋าหน่อยงั้นนะก่อนไปร้านนะคะเดี๋ยวไปซื้อต้นไม้ก่อนทุกคนมีต้นไม้ต้องไปซื้อต้องไปลง แล้วก็วันนี้นะคะ มีเสื้อลงใหม่ที่ร้านแวะโชว์เสื้อนิดนึงจะเป็นเสื้อยืดให้พนักงานด้วย แล้วก็เดี๋ยวเมย์ใส่ด้วย แล้วก็มีวางขายที่ร้านด้วย น่ารักมากเป็นแบบว่า in relationship with coffee น้องเอาไหม in relationship with coffee เอาปะ
In relationship with you นะคะ
อยู่ไหน โอ้โหรถคืออะไรนี่ เดี๋ยวเราทิ้งก่อน พร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
ไปตลาดต้นไม้กันจ้าจริงๆจะบอกว่าเมื่อวานอ่ะมีการไปหาต้นไม้มาแล้วทุกคนคือเมย์กำลังตามหาต้นส้มจี๊ดเหรอส้มจีนหรือส้มจี๊ดจีนหรือจี๊ด
จี๊ด
จี๊ดจี๊ดหรือจีนน้องพูดอะไรอ่ะ
จี๊ดอะจี๊ดจี๊ด
จี๊ดดอเด็กเหรอ
จี๊ดจี๊ดอะหนูอะ
จี๊ดทำไมต้องหนูอ่ะหนูก็จีนดิ
หนูร้องจี๊ดจี๊ดไงหนูร้อง
ส้มจี๊ดก็คือหาส้มมา 2-3 ที่แล้วก็ไม่เจอนี่คือช่วงนี้คือคนแบบชอบซื้อต้นส้มจี๊ดเนี่ยไปแต่งร้านอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอยู่ร้านมีต้นหนึ่งแล้วแต่ว่ามันยังไม่โตพอกำลังปลูกอยู่อะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวไปดูต้นที่มันโตๆ แล้วก็มีทำเมนูต่ออีกนิดหน่อยกิจกรรมประมาณนี้ไปจ้ะ ถึงแล้วครับเป็นร้านต้นไม้นะคะใกล้บ้านมากเคยเจอส้มจี๊ดที่นี่แต่ว่าไม่รู้มีไหม ว้าวเอ๊ะตอนนั้นต้นส้มจี๊ดเขาอยู่ไหนมีต้นส้มจี๊ดไหมคะเหลือต้นเล็กแล้วเหรอตอนนั้นเห็นมีต้นใหญ่อยู่อ๋อขาดตลาดเฉยโอ้ยเศร้าจุงเฮ็ดจังไดแล้วเนาะบาทที่นี่ เดี๋ยวดูก่อนว่าเราซื้ออะไรได้บ้าง อันนี้ก็ไทรใบสักนะคะไทรใบสักเนี่ยช่วงหนึ่งก็ขาดตลาดนะทุกคนแล้วก็ราคาขึ้นสูงมากเพราะว่าเป็นที่ต้องการของตลาดเยอะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มเอามาขายเยอะแล้วราคาก็เริ่มถูกลงนะคะโครงการต้นไม้เข้าแล้วออกยากนิดนึงทุกคนคือแบบว่าพอเราเจอว่ามันแบบออกดอกออกผลแบบสวยงามอ่ะแล้วเราก็จะแบบมีความสุขอ่ะก็เลยเนี่ยเมย์ก็เป็นแล้วเหมือนกันเอาไงดีเอ่ยเอาต้นอะไรไปปลูกวางใกล้ๆต้นส้มดี น้องน่ารักอ่ะดูดิ ดูน้องขึ้นแบบการเจริญเติบโตน้องก็คือขึ้นเป็นบนแผ่นไม้ที่บ้านมีต้นไม้ปะ
ตายแล้ว
งั้นสนใจไปเริ่มต้นใหม่กันปะ ตอนนี้เป้าหมายถัดไปคือไปบ้านนะคะเพราะว่าลืมโทรศัพท์บอกเลยว่าเบอร์จริงอุ้ยทุกคนคือระหว่างทางกลับบ้านเจอร้านเหมือนแบบว่ากาแฟโกโก้ Coffee Toast แวะหน่อยร้านน่ารักมากเตื้อดึงคือเป็นต้นไม้อีกแล้วอ่ะก็เลยแวะซะหน่อยดูร่มรื่นมากไปจ้า เฮ้ยน้อง โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอชี่นั่งเอชี่นั่ง
เฮ้ย
ขอมือก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เอชี่นั่ง
เออ
นิ่งเลย
เอชี่ฟังนะกระโดดตบ3 ที เอ้า ไม่เห็นได้เลย
เฟรชชี่
จริงๆแล้วหมาดูมือเอชี่นั่ง
เฟรชชี่
เอ
เฮ้ย
เก่งมากค่ะขอมือหน่อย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 
เอามือ
งงอ่ะทำไมน้องสั่งเวนชี่กระโดดตบ3 ทีเวนชี่ไม่ทำ
เฟนชี่ครับโอ้ยนี่เฟนชี่นี่นะเหมือนเลยอะเหมือนเลยโอ้ตาโตเองครับ โอ้ยอากาศร้อนมากครับมันก็เห็นปลายหลายฝากหน่อยครับน้ำหอมน้องหอมจริง ฟึบ
เนี่ยดีค่ะ
สวัสดีครับนก
เมื่อกี้เดาผิดอ่ะนึกว่าของคุณเมอาที่ไหนได้คุณสถาพร
ทำยังไงนี่
เอาผัดฟักทองนะคะ เอาเป็นกับใช่ค่ะ ผัดฟักทอง ผัดเครื่องใน
แวะกินข้าวเที่ยงกันครับนี่จะบอกว่ามื้อนี้เป็นอาหารใต้นะจ๊ะอันนี้แกงคั่วกระดูกหมูอ่อนผัดฟักทองผัดเครื่องในไก่อันนี้พริกแกงใต้อยู่นะอันนี้ก็ใต้นี่ก็ใต้นี่รสจัดมากินข้าวกันจ้าขอตั้งตรงนี้ได้ปะ ฟุบฟุบฟุบจะบอกว่าเป็นร้านอาหารแบบข้างร้านนะทุกคนข้างคาเฟ่ของเมย์นะคะ อร่อยพริกเผ็ดจัง คือเขียวหวานที่เนี่ยเขาเขียวมากอะเขียวแบบเรืองแสงอะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปตามหา messenger เขาเรียกว่าอะไรนะคนส่งพัสดุเพราะว่ามีของที่ต้องรีบใช้นะคะทุกคนแต่ว่าเขายังมาส่งไม่ถึงร้านแล้วก็เราเลยไปหาเขาแทน
โหครับ
ค่า
อยู่ไหนแล้วครับตอนนี้เนี่ยผมจอดอยู่ตรงต้นเรือ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วรถสีขาวขอบคุณมากนะคะพี่ ทุกคนมาของที่เรารอคอยมาแล้วครับ เฮ้ยและนี่นะครับก็คือแมสนะคะของที่ร้านสั่งมาพร้อมใช้งานว่าอุ้ยใหญ่มากเอาใส่ผิดนะเนี่ยมีสีขาวกับสีดำทุกคนแล้วก็เดี๋ยววันนี้ใช้สีดำก่อนเป็นแบบที่นี่มีโลโก้ร้านอยู่ตรงนี้นะคะอุ้ย สบายเวอร์เท่อยู่นะสีดำ เท่ปะ
ไม่อยากได้มีขายไหมเนี่ย
เอ้ย ของอะไรเนี่ย มีขายอันนี้เป็นสีขาวแต่ว่าเดี๋ยวสีขาวจะมีปรับแบบอีกนิดนึงนะทุกคนอันนี้เป็นแบบผ้าแต่อันนี้เป็นแบบสำเร็จแล้วนะคะอันนี้ข้างนอกเป็นแบบกันน้ำข้างในเป็นผ้ามัสลินเหรอหายใจสะดวกสบายเดี๋ยวเรากำลังจะไปทำกิจกรรมถัดไปก็เปลี่ยนลุคนิดนึงอันนี้ใช้ Chanel Rouge Coco Blue เหมือนเดิมนะคะสีที่ใช้นี่เป็นสี134 Sunlight นะทุกคนอยากแบบว่ารับบทแซ่บๆสดใสบ้างโอ้ยรถโยกเยกเอ่ย สีสวยมากอันนี้เป็นสีแบบแดงๆส้มๆนิดนึงสดใสปากมันแบบชุ่มชื้นไปด้วยแล้วก็สีมันก็ชัดด้วยพร้อมแล้วคะเดี๋ยวเราเดินทางก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปถึงอีกที่หนึ่งแล้วเดี๋ยวว่ากัน ถึงแล้วค่ะทุกคนร้านเข้ามาในแบบว่าซอกหลืบนิดนึงสวัสดีค่ะ
ครับ
เย้อันนี้ชื่ออะไรอะคะนี่
วันเซรามิกครับ
วันเซรามิกอู้ อันนี้คือปั้นเองหมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
ว้าวว้าวอู้นี่คือห้องปั้นโอ้อันนี้คือปั้นเพิ่งอันนี้เพิ่งอบเสร็จป่ะคะเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เผาหนึ่งรอบครับแล้วก็จะไปเผาอีกหนึ่งรอบอีกครับ
เผาหนึ่ง อ๋อ
เพื่อให้มันเป็นเซรามิก
อุ้ยน่ารักจังเลย ว้า
อุ้ยทำไมใส่ไม่ได้
ก็ใส่งั้นแหละ
โอเค
ทีนี้เราเห็นจุดศูนย์กลางของแป้นนะครับ เราหมุนไปรอบๆครึ่งวงกลม
ของน้องก็สวยนะ
ครับ ไม่ของน้องยังไม่เป็นครึ่งวงกลมเลย
เดี๋ยวอันนี้นะคะเมย์จะทำจานเพราะว่าของพี่ทำถ้วยใช่ป่ะเมย์อยากทำจานไว้ใส่เค้กที่ร้านเพราะว่าที่ร้านแบบเมย์ชอบซื้อแบบพวกจานเซรามิกอะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วก็แบบชอบแบบพวกลายวาดลายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวทำเป็นจานด้วยดีกว่า
เริ่มเจาะได้เลยครับใช่ครับ ค่อยขยายมุม เจาะ แล้วขอบ
ทำเป็นรูปแปลก
รูปน้องอะ
ๆพี่เมย์พี่เป็นอะไร
ทุกคนไม่ง่ายเลยก็คือเนี้ยเมย์ปั้นขอบจานทั้งหมด5ใบนะคะที่ทำมาแล้วก็
นี่
จริงๆอันเนี้ยก็คือวันนี้ยังจะไม่ได้สามารถระบายนี้ได้เพราะว่าต้องเอาไปอบก่อน ก็เดี๋ยวต้องมาระบายในสัปดาห์หน้า แต่ว่าสัปดาห์นี้ก็คือมีจานที่คุณครูเขาเตรียมไว้ให้ paint แล้ว
พี่ยังอยู่กับพวกเราอีกหรือเปล่า
สวยไหมคะ
สวยครับ
เนียบมาก5 อัน
นี่ที่ทุกคนเห็นก็คือวันถัดมาแล้วนะอยู่ที่นี่มาคืนนึงแล้ว
พี่มันท้องฟ้ามันต้องสีฟ้าดิ
อันนี้ก้อนเมฆไงครับ
มันเมฆไม่ใช่สีขาวเหรอ
เสร็จแล้วครับนี่คือ ลายพระอาทิตย์เอ๊ะป่ะนะเอ้ยไม่แน่ใจอุ้ยสวยอยู่นะ
ภูเขาหลากสี
รับบทแบบธรรมชาติ
จะสวยกว่าจานอะไรรู้ป่ะ
พี่เหรอ
สีปาก
แต่สวยจริงสียังสดใสอะแดงเหมือนพระอาทิตย์อุทัย อุ้ยทุกคนสวยมากอะเรียบร้อยแล้วสำหรับการระบายสีในวันนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวมีค่อยกลับมาระบายสีแล้วค่อยได้เอากลับไปจ้า
วันนี้ ยังไงฮะบอกหมอหน่อย
กิจกรรมถัดไปฝึกเล่นเซิร์ฟสเก็ตที่ฝึกเล่นมาหลายรอบแล้วแล้วก็ไม่เคยเล่นได้เลย
จริงเหรอพี่เล่นมาหลายรอบแล้วเหรอ
เล่นมาหลายรอบแต่ว่าให้คนอื่นจูงตลอดเพราะว่าพื้นฐานเป็นคนขี้กลัวกลัวมากกลัวอะไรที่มันไม่มั่นคงแบบว่าดื้อๆก็คือกลัวก็คือนั่นแหละโอ้ย เข้าน้ำเหรอ
พี่ต้องกล้าเอ็นไปเว้ยเอออุ้ยสวยสวยท่าสวยเอาท่าไว้ก่อน ปล่อยเลยปล่อยเลย
เดี๋ยวกิจกรรมก็คือเดี๋ยวรอพี่นิกทำกาแฟสูตรใหม่มาให้หลังจากที่กะว่าจะได้กินกาแฟตั้งแต่เช้าก็คือตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยก็เลยนี่ไงมากินตอนเย็นๆงงเหมือนกันคือด้านหลังร้านมีแบบว่า
ทาดา
ส่วนด้านหลังมีพื้นที่นะคะเราก็เลยเดี๋ยวเราเซิร์ฟสเก็ตกัน กาแฟใหม่มาแล้วคร
ครัับมีสองตัวนะจ๊ะอันนี้กะเป็นเมนูของ
บ
summer นี้นะ
ค่ะ
นี่นะคะ
บาริสต้า
บาริสต้า อันนี้คือเราไม่เคยชิมเลยเนาะ
เมนูใหม่อีกแล้วเนี่ย คนนี้เขาแบบว่านักคิดค้นน้ำใหม่ๆในร้านก็ต้องให้เขาแล้วปะ หูสดชื่นตื่นเลยรู้แต่ว่าอันนี้เข้ากับช่วงร้อนอะค่ะ
ใช่ใช่กินแล้วแบบสดชื่นอันนี้คือมันจะแบบมันจะทำให้ทานง่ายขึ้นนะคนแบบว่าบางคนแบบไม่ชอบกาแฟเข้มหรืออะไรก็ทานได้
อันนี้อร่อยกินง่ายอีกแล้วอร่อยกินง่ายกว่าลาเต้อะ
เดี๋ยวแต่ฟอง โอเค
อร่อยจริง
อร่อยจริงเนาะกินส้มได้ไหม
เพิ่งไปกินข้าวมาเหรอ
เมนูใหม่นะคะ 11 a.m. Summer ทุกคนคือเป็นแบบกาแฟเชคสดชื่นมาก
เออ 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 กล้าหน่อย กล้าหน่อย ไปข้างหน้า ไปข้างหน้า เออ เอาไม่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  ไม่เป็นไรแต่เปลี่ยนมุมแล้วทำเป็นว่าซ้อมนะอุ้ยอุ้ย เฮ้ย ได้แล้ว
เฮ้ยทุกคนไม่คิดจริงๆว่าจะทำได้เพราะเมย์กลัวมากก็ไม่คิดว่าจะเล่นให้เป็นด้วยไปแล้วได้ทุกคนสนุกมากกิจกรรมเห็นว่าเผาผลาญแคลอรี่สูงด้วยแต่ว่าเล่นก็ให้ปลอดภัยนะทุกคนเพราะว่าใส่สนับเข่าสนับอะไรให้เรียบร้อย
ตอนนี้คือเป็นเวลา 6:30แต่พี่เมย์ก็ยังไม่หยุดเล่นทุกคน เฮ้ย สนุกกลายเป็นว่าจอยเลยอ่ะ เตรียมตัวทำขนม
รอบสุดท้ายปะ
พี่มาหาน้องทำไมเนี่ยโอ๊ยพี่เมย์ทำเค้กไหม ไถสเก็ตไปทำเค้กกันว้าว
มื้อเย็นนะคะทุกคนก็คือแวะมากินอันนี้เป็นร้านอาหารที่เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะทุกคนชื่อร้านว่าแต่ไม่แน่ใจอ่านชื่อถูกไหมติโปเลเลเล by เชฟแดนที่ขอนแก่นอร่อยกินจ้ากินก่อนเลยนะ อร่อยมาก อันนี้ก็เป็นเมนูโปรดนะเป็นแบบว่าเส้นตาคลีโอลีนี่เห็ดทรัฟเฟิลนะคะแล้วเขาแบบเป็นเส้นเล็กๆอ่ะเป็นเส้นเล็กทำเป็นโอ้โห จะบอกว่าปกติเมย์ไม่ได้ชอบกินอาหารอิตาเลียนเลยทุกคนแต่อันนี้เขามีเมนูหลากหลายอ่ะแล้วก็มันแบบมันอร่อยอ่ะ มันก็ทำแบบไม่เลี่ยนอ่ะอร่อยมาก อร่อยจัง พิซซ่าจ้าแต่ว่าเป็นแป้งบางๆนะทุกคนโอเคอยู่
ทีนี้
ครับ
พูดแทนพี่เมย์พี่เมย์ไม่ยอมพูด
เพราะหลังจากติดลมนะเล่นแป๊บเดียวก็
ตามมาเล่น
ตามมาเล่นเฉย มีเสียเงินแน่นอนครับ
Your side. Lay your head on my chest. I know you've had a really bad day. But I'm right here, it's gonna be okay.
ทุกคนคะตอนนี้ก็คือเราถ่ายสเก็ตกันจนแบบว่าเขาปิดไฟที่ร้านแล้วนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วอ่ะ ก็เป็นคลิปแบบว่าอยู่กันตั้งแต่ตี 5จนถึง5 ทุ่มเลยนะคะ กิจกรรมวันนี้หนาแน่นมาก ก็เอาไว้มาเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ แล้วก็วันนี้ขอตัวไปพักผ่อนแล้วจ้ะ ขอตัวแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ มืดเลยอ้าวมืด
ไฟแบบ
จริงงง
บ๊ายบาย
bye bye ครับ ไม่โฟกัสแล้วกล้องไม่ทำงานอยู่ต่อไป
รู้สึกว่าตัวเองเท่มากเลยรู้สึกตอนเล่นอ่ะเป็นเต้ยรู้สึกเป็นเต้ยจรินพร
รู้ว่ากล้องไม่ยอมรับเพราะกล้องไม่โฟกัสเลยอะเนาะ